แล้วเนาะสิพอจักเทื่อเนาะเออฮ้อนเด้เนาะสิพอจักเทื่อเนาะครับนี่พอแล้วครับนี่อืมสาธุพี่น้องไปเอ้กบก็มีครับกบก็มีพี่น้องเต้นดงๆ
สู้ให้เจ้าอยู่ดีมีแรง
โลสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภุทุกคนสู่มงสู่บอนพี่น้อง <laughs> พบกับเฮาอีกแล้วพี่น้องสองคิดปากลายนะมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเฮ็ดบุญพี่น้องเฮ็ดบุญเนาะจ้าเนาะมื้อนี้
แม่นอยู่วัดหนองแสงนั่นเองพี่น้อง
น้องคำแซนพี่น้อง <laughs> วัดป่าน้องคำแสนแต่เฮาเข้าทางหลังพี่น้องบ่แม่นทางหน้าเด้อพี่น้องเด้อโอเคพี่น้องปองป่ายเนาะมื้อนี้ก็โอ้ทางสบายพี่น้องเด้ออันนี้จะเป็นโซนทางหลังพี่น้องเด้อเขาว่าน้องคำแสนพี่น้องนี่ตัวนี้จะเป็นโซนทางหลังเนาะทางหน้าเนาะปัดประตูครับเข้าทางหน้าพี่น้องนั่นแหละเข้าทางหน้าได้เบ้อเนาะคือเนาะ
ฮอดแล้วเนาะหนองคำแสงเนาะฮอดแล้วพี่น้อง อ่าทานน้ำได้เป็นเศรษฐีขึ้นว่าเนาะเนาะ
นี่อาที่อ่านะบูชานำให้เนาะบูชานำให้จะไปอ่าถวายครูบาอาจารย์เพิ่นน่ะเนาะตัวนี้วัดเนี่ยเราก็เคยมาตั้งแต่ สองสาม ปีหลังเนาะเดี๋ยวนี้บ่ได้มารู้สึกว่าแบบเปลี่ยนไปหลายพี่น้องเด้อเปลี่ยนไปหลายเนาะเราจะหาเบิ่งนำเนาะบูชานำเท่าใดเราจะหาเบิ่งก่อนพี่น้องหาเบิ่งเนาะอาจารย์
สองตัวไอ้บ่าวขันละสิบพันกีบ
<laughs>
แถมรูปเลขให้พร้อม
อืมแม่ค้าแม่ค้าก็หลายพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องบูชาพี่น้องเนาะจะบูชาอ่าบูชานำหรือว่าบูชาหยังต่างๆหั้นแหละไปเพื่อบูชาเจ้าปู่พี่น้อง
สบาย
สบายดีเด้อโดยสบายดี <laughs>
สบายดีคัน
โดย
เด้อ
<laughs> นะครับโดย
สบายดีค่ะซาบอ
สบายดี
เอายังลูก
อันเท่าใดนี่
คันซาพันกีบได้ได้น้ำก็มีแต่นี้
อ่า คันก็มีเนาะบ่อนสักการะบูชาพี่น้องเนาะน้ำก็มีเนาะ
โดยมีน้ำมีขันเมียนพวงมาลัยเจ้าทรัพย์
น้ำมีเนาะ โอ้ อันนี้เนาะของแท้นี้เนาะ
แม่นอันนี้ตัวเลขเด้อ
<laughs>
เอาเลขเอาเบอร์นั่นน่ะนะ
เป็นบ่อนขอเลขขอหวยพี่น้องนี่วัด
แม่น
หนองคำแสนเนาะเนี่ยเนาะ
แม่นวัดหนองคำแสนวัดศักดิ์สิทธิ์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์
โอ้ วัดศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งพี่น้องตัวนี้ตัวนี้คือในเมืองหาดทรายฟองบ่
แม่นเมืองหาดทรายฟอง
เมืองหาดหาดทรายฟองเนาะหลายเนาะคนก็หลายเนาะมาเนาะ
แม่นคนหลายมามื้อนี้วันศีลแด่ศีลแปดค่ำ
สิบแปดค่ำคนก็หลายเนาะ
เอิ้นคนมาหลายๆเลยเด้อมาบูชาเอาโชคเอาชัยอยู่ดีมีแรง
หลายแน่ๆเดี๋ยวพี่น้องเด้อ มานำกันเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้มื้อแปดค่ำพี่น้องแปดค่ำวันศีลคนก็คือว่าหลายเด้
มีมีนาคเปิดทรัพย์นาคขอพรนาคหาเสียงการเงินการงานได้เบิดทุกอย่าง
หลายอีหลีพี่น้อง ได้หลายพี่น้องเนาะนั่นแหละ
จ้ะ
สิ่งทุกอย่างเนาะย่างเลาะเบิ่งกันเด้อขอบใจหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนบรรยากาศรู้สึกแบบคนหลายมื้อนี้เป็นมื้อวันศีลแน่เนาะคนก็สิหลายๆแหน่โดยสบายดี
สบายดีเด้อ
โดย หลายๆนะโดย <laughs> โดยขอบใจถ่ายเบิ่งบรรยากาศนิดนึงก่อนเบิ่งบรรยากาศพี่น้องรู้สึกแบบคนก็หลายอยู่เด้อพี่น้องหลายแต่มื้อสิบห้าค่ำนี่คนก็น่าจะหลายกว่านี้อีกอย่างก็เฮามาตอนสวยเนาะตอนสวยก็คือว่าแหละมาตอนสวยก็เพิ่นก็เริ่มกลับหอกลับเรือนกลับกลับหมดแล้วพี่น้อง <laughs> นั่นแหละเออเฮามาตอนสวยๆหน่อยนึงคือว่าแหละเบิ่งบรรยากาศหน่อยนึงก่อนพี่น้องถ่ายเบิ่งบรรยากาศหน่อยนึงก่อนแล้วก็สิได้เข้าไปแล้วก็บูชาน้ำแล้วก็ไปถวายครูบาอาจารย์พี่น้องเด้อจักเล็กจักน้อยนึงนั่นแหละนี่คักๆๆนะส่วนหลายจะเป็นขันแบบบูชาพี่น้องเนาะบูชาเจ้าปู่พี่น้องแม่นนี่หลายพี่น้องเด้อหลายคักๆแน่ๆเนาะเบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่งเราสิได้อ่านำไปถวายเนาะถวายเจ้าปู่หน่อยหนึ่งให้เบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่งก่อนนี่สบายดีโดยสบายดีเบิ่งพี่น้องบรรยากาศหน่อยหนึ่งเนาะเบิ่งพี่น้องรู้สึกแบบโอ้อันนั้นก็เดินจอดรถก็กว้างขวางหลายพี่น้องตัวนั้นเป็นโซนจอดรถเนาะโซนจอดรถจะเป็นรถจักรรถหยังสามารถจอดได้เนาะจอดได้หมดเนาะทุกอย่างแล้วก็บ่อนอ่าน้ำดื่มฟรีก็มีพี่น้องอากาศร้อนๆก็ไปเนาะดริงก์อยู่หั้นพี่น้องแม่นดริงก์เนาะเบิ่งน้ำดื่มน้ำหยังพี่น้องแม่นตัวนี้คือว่าบรรยากาศวัดหนองคำแสนพี่น้องเนาะส่วนหลายก็มาแบบมาขอพรหรือมาบูสมบูชาหยังก็ได้พี่น้องได้หมดทุกทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องแม่นนี่อาจจะไปหาหมู่เราก่อนพี่น้องอันนั้นก็เป็นบ่อนครูบาอาจารย์พี่น้องเนาะเราจะย่างเข้าไปในแหละพี่น้องแต่อีกจักหน่อยหนึ่งจักหน่อยเราจะได้ย่างเข้าไปในหน่อยหนึ่งเนาะตัวนี้ก็พู้นพี่น้องเมื่อกี้ก็ย่างมาแล้วเนาะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมหน่อยหนึ่งเนาะเราจะพู้นเอาน้ำมาถวายพี่น้องพู้นมาให้แล้วพี่น้องเอาน้ำมาแล้วเนาะเอาน้ำเกี่ยมแล้วพี่น้องนี่เกี่ยมแล้ววะ
และในตอนนี้เนาะเราก็ไปถวายน้ำเนาะผู้สาว
นี่ <laughs> มาเฮ็ดบุญเนาะบ่แม่นมาจีบเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสาวก่อนเนาะ
<laughs> เออ ช่วงนี้มันแม่นเดี๋ยวเรากำลังไปเขียนนำไปหนึ่งก่อนพี่น้องเด้อเขียนนำไปหนึ่งก่อนเนาะเข้าใจให้ครูบาอาจารย์ขอต่อแขนให้หน่อยหนึ่งก็จะไปด้านหน้าเนาะยังแน่ปองป้ายเนาะเมื่อกี้หลังจากเราไปอ่าถวายน้ำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะก็เราก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเด้อนี่ก็สิไปบูชาเจ้าปู่หน่อยหนึ่งเนาะอ๋อใส่เสื้อแขนสั้นนี่พี่น้องอากาศร้อนหลายเนาะอากาศเนาะเฮาว่าร้อนหลายร้อนอีหลีพี่น้องโอ้ร้อนเนาะ ส่วนหลายก็จะเป็นแบบคนไทยบ่สิคนลาวก็หลายเด้อพี่น้องโอ้นี่เฮ็ดครัวเนาะเพิ่นเฮ็ดครัวเราจะย่างไปเบิ่งพุ่นเนาะตะกี้เพิ่นยังบ่เฮ็ดครัวส่งเฮามาเนาะเฮ็ดครัวตัวนี้เฮ็ดครัวเราจะได้มาอ๋อพี่น้องนี่ส่วนนี้ก็บุ
ในตอนนี้เนาะเราก็มา
สามารถเข้าไป
ฮอดเอามา
บูชาได้เลยเนาะบูชา
บูชาพญานาคเนาะ
เจ้าปู่พี่น้อง เจ้าปู่เขาเนาะ
ปู่
แม่นตัวนี้ก็สามารถไปบูชาได้พี่น้องแม่นแล้วก็บางคนบางท่านก็มาพี่น้องสักการะบูชาขอพรขอเลขขอหวยบ่แม่นเนาะส่วนหลายก็มาขอพรพี่น้องเด้อขอพรก็มันจะมีหลายบ่อนเนาะแล้วก็ธูป
โอ้เด็ดๆนะ
ธูปเทียนไปไปไต่แล้วครับอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะแม่นนี่แล้วก็ส่วนหลายเพิ่นมาสักสักการะบูชาแล้วก็จะได้อ้อมพี่น้องลุแบบว่าลูบอ้อมอ่าเจ้าปู่หั้นพี่น้องเนาะแม่นธูปเทียนก็แบบเรามาไต่ได้อยู่พี้พี่น้องเพราะว่าไต่อยู่หั้นก็บ่ได้พี่น้องแม่นเนาะอันนี้เพิ่นว่าหนองคำแสนพี่น้องตัวนี้นะพี่น้องเนาะหนองคำแสนนะตัวนี้นะพี่น้องเลิกได้ตัวนี้เนาะเลิกหลายเลยเนาะเห็นบ่เราจะย่างอ้อมเบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่งพี่น้องย่างอ้อมเบิ่งบรรยากาศด้านนั้นเนาะแล้วก็ใครที่หยังเกาะใครที่แบบมาแล้วก็ไหว้แล้วก็นี่มันต้องลูบเด้อพี่น้องลูบก็นี่ลูบเอาเงินเอาคำเอาเอาหยังก็เอาหมดเนาะพี่น้อง <laughs> แม่นมาก็ต้องได้ลูบพี่น้องแม่นเพื่อต้องได้ลูบได้หยังเนาะมาแม่นบางบางคนบางท่านมาแล้วก็คือว่าแหละการเงินการงานก็ดีพี่น้องดีทุกสิ่งทุกอย่างมาเนาะนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ที่นี่คือวัดหนองคำแสนนะพี่น้องขึ้นกับเมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์ของเราเองพี่น้องเมื่อกี้ย่างออกมารู้สึกแบบอากาศก็
อ่าเจริญ
ร้อนหน่อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่าเราใส่เสื้อแขนสั้นอากาศร้อนหน่อยหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็
สุขเจริญพรต่อมาศรัทธา สายนางแมวออกพุทธโลสิงคำมาจากบ้านผาสว่างเมืองสถานีโมรณปัจจัย
มาวัดหน่อยหนึ่งก็อาจจะได้เว้าแบบ ค่ำๆเงียบๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง บางคนก็แบบเอาปลาเอาเอี้ยนเอาสัตว์หยังมาปล่อยพี่น้อง
ห่วมสร้างหนึ่ง ร้อยบาทอนุโมทนาสาธุการต่อมา
เนาะปล่อยสัตว์ปล่อยหยังพี่น้องเด้อ
อาสาธาสายนางแมวทดบุญมาวงมาจากบ้านท่านโสเมืองศรีโขดโมรณปัจจัย
ปล่อยก็ปล่อยอยู่หนองนั่นแหละพี่น้องนี่ ปล่อยอยู่หนองนี่พี่น้องเนาะ นี่ย่างเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเห็นบ่
หนึ่งแสนกีบโมทนาสาธุการต่อมาศรัทธา
ส่วนหลายเพิ่นไปปล่อยนี่เพิ่นจะไปปล่อยพู้นพี่น้อง วัดหนองคำแสนดินแดน
สายนางแมวกินวงศ์ดิ่งบุภามาจากบ้านหงสุขาเมืองใจเสียถา
อ่าศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเห็นบ่ เราจะย่างเบิ่งบรรยากาศเบิ่งเนาะ นี่พระนี่เพิ่นจะ
นางหลวงหยันมรณปัจจัยรวมสาง
เรามาหว่างปีกายปีก่อนนี่เพิ่นน่าจะบ่ทันได้สร้างเนาะแต่นี้เพิ่นเริ่ม
หนึ่งแสนกีบอนุโมทนา
เริ่มสร้างรู้สึกแบบ งามหลายเนาะ
สาธุการต่อมาสัทธาสายนางแมวออกนางไพลินพีระวงศ์มาจากบ้านโศกใหญ่เมืองใจเสียถา
งามแม่น งามหลายเนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นวัด
นางคนหลวงจันทร์มรณปัจจัย
หรือว่าเป็นหนองอะหนองหนองคำแสนตัวนี้นะพี่น้อง
รวมสางหนึ่ง
แม่น อ้ออากาศร้อนหลายพี่น้อง
กีบสาธุ
อากาศร้อนๆหนึ่งแต่ใส่เสื้อแขนสั้นอีกโอ้
มาจากบ้านจะได้
นี่อันนี้ก็เพิ่นก็ตกแต่งใหม่พี่น้องนี่ตกแต่งเนาะงามหลายพี่น้องตกแต่ง
สายนาง
งามหลายเด้
ศาสนา
เป็นบ่อนอันน่ะปล่อยปลาบ่อนปล่อยหยังพี่น้องแม่น
มาจากบ้าน
นี่ย่างเบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่งพี่น้องอันนี้น่าน่าจะเพิ่น
จะเป็น
ปล่อยเอี้ยนปล่อยหยังพี่น้อง
ในโอกาส
อันนี้จะเป็นบ่อนปล่อยปลาบ่พี่น้องแม่น แม่นบ่เอื้อยแม่นบ่มัดนั่น
โอ้ย
ปล่อยเอียนบ่ ปล่อยเอียนลงต้มอีกเนาะก็ไปจืดๆเลยเนาะ บ่อนปล่อยเอียนให้เนาะสามารถปล่อยสัตว์ปล่อยหยังก็ได้เนาะนี่ๆเนาะตัวนี้นะน่าจะเพิ่นเพิ่นสร้างใหม่แล้วตัวนี้นะเพิ่นสร้างใหม่เฮามาเบื้องหลังก็บ่ บ่เห็นแม่น คักเนาะคักหลายคักหลายเนาะเนี่ยเนาะนี่เบิ่งบรรยากาศโอ้ ก็สามารถแบบเพิ่นก็สร้างขัวเนาะสร้างขัวอยู่นั่นอีกเด้อนี่สร้างขัวอยู่ทางนั้นอีกเขาจะย่างไปเบิ่งบรรยากาศด้านอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เวลาเพิ่นมาปล่อยเอียนปล่อยหยังก็เข้ามาปล่อยทางด้านนี้พี่น้องแม่นบางคนก็เพิ่นว่ามานำมาเฮ็ดบุญพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อแปดค่ำเนาะแปดค่ำก็แม่นศีลน้อยก็ว่าแม่น นี่พี่น้อง เลิกเด้พี่น้อง นี่นะ <laughs> นี่นะเออเลิกเด้นี่เบิ่งว่า คักบ่ หลังจากบ่ได้มา ปีสองปีแล้วเนาะมาเบิ่งรู้สึกแบบโอ้ปรับเปลี่ยนไปหลายเลยพี่น้องเด้อวัดคำแสนวัดศักดิ์สิทธิ์เนาะ แห่งนครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องแต่ว่าทางที่เรามาก็ไกลเติบเด้อพี่น้องไกลเดะ
พันกีบได้ถวาย
ไกลแท้ไกลว่าเนาะไกล
อานำดื่มของผมโมทนาสาธุกันต่อมา
แต่ว่ามานั่งอยู่นี่ก็ คักพี่น้องเพราะว่าร่มเด้แม่นอากาศก็คักหลายเพราะว่ามันร่มเนาะ
ศรัทธาสายทางพอออก
เบิ่งก่อนแม่นไปหาหมู่กันลูบเด้อพี่น้องลู เราต้องได้ลูบอ้อมเนาะพี่น้องเนาะ
แมวลำพรพรมีไซมานำ
ลูบไปพี่น้องอ้อมแต่ทางนั้นมาเนาะแต่เฮานี่
กีบแล้วก็แมวมณีพันธ์พุทธ
ลูบเมื่อกี้นี่เนาะ มื้อสิบห้าค่ำนี่คนน่าจะหลายเด้หลายพี่น้องแม่นสิบห้าค่ำนี่คนหลายแท้เดะ
อาจารย์กีบอนุโมทนาสาธุกัน
ใครแต่ว่าลมพี่น้องลมแต่ว่า คักหน่อยหนึ่งนี่พี่น้องนี่
พันเต็ม บุญรักษา เทวดาคุ้มครองปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงและก็ขอเชิญสาธุ
โยมเจ้าเฮ็ดหยังมันจะลักเอาวะ
บ่
<laughs> เป็นหยังนี่เจ้าบ่ลักเอาเพิ่น
บ่ได้ลักแล้ว แล้วก็มาเสียเงินนี่เนาะพี่น้อง
เออโอ้บ่ได้บ่ได้เนาะครับ ตัวนี้ก็จะมาไต่ฮูปไต่เทียนอย่างนี้พี่น้องไปไต่มันก็คิวเนาะคิวหลายเอ้า ขอหยังแหน่มื้อนี้นะขอหยังแหน่
อ่านอยู่ในจิตใจ
<laughs>
<laughs> อยู่ในจิตใจแล้วเนาะ
แม่นบ่เออ
เอาแต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้อง
บ่ได้ขอเลขติ
แม่น
ขอหนึ่ง
เลก็ขอเนาะ <laughs> เลก็ขอเนาะ ต้องจูดเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้เนาะขอเลขขอหวยบ่ได้พี่น้อง
ต้องจูดก่อนเนาะ
แม่น ขอให้หาเงินได้หลายๆก็พอแล้วเนาะ <laughs> หาเงินได้หลายๆแม่นเออ
เราสิมาจูดเบิ่งเลขกันเลยเนาะพี่น้อง
เฝ้าเก็บเฝ้าสร้างเฝ้าหาพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเพิ่นจะลูบเนาะลูบอ้อมพุ่นเนาะอ้อมอันน่ะเจ้าปู่หั้นแหละอ้อมมาแล้วอ้อมมาฝั่งนี้พี่น้องแม่น
จูดก่อนเนาะ
โอเคพี่น้องปองปายแล้วเมื่อกี้เราก็ได้ถ่ายแล้วก็ถ่ายบรรยากาศด้านนั้นมาเฮายังอีกโซนหนึ่งนะพี่น้องโซนจะเป็นบ่อนเพิ่นให้อาหารปลาแล้วบ่อนอ่าปล่อยปลาแม่นจะมีบ่อนปล่อยปลาอีกบ่อนหนึ่งเราจะพาไปเบิ่งบรรยากาศอีกหน่อยหนึ่งเนาะ นะครับนี่แดดก็รู้สึกแบบโอ้แฮมอีหลีพี่น้อง อืดพี่น้องนี่
นี
ขอหยังแหน่ <laughs> บ่ขอหยังติ <laughs> ขอแล้ว
ขอแล้ว
อันนี้พี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นของนะ ของตุ้มๆๆๆแล้วพี่น้อง นี่ ฮอดแล้วพี่น้อง วัดฮอดแล้ว วัดป่าฮอดแล้วพี่น้อง วัดป่าโพนทองหนองคำแสนพี่น้อง บางคนก็มาแล้วก็มาถ่ายรูปเช็กอินพี่น้อง ต้อง ต้องมาแล้วต้องได้เช็กอินเนาะ ตัวนี้ก็คือ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เพิ่นให้อาหารปลาหน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่ ปลารู้สึกแบบหลายบ่นี่ หลายแรงพี่น้อง เมื่อกี้เรามานี่น้ำท่วมขึ้นแถวนี้ บัดนี้ก็ปลาเริ่มหลายพี่น้อง จะเป็นปลาเนี่ยหลายเติบเนาะแถวนี้ พู้น อยู่นี่อากาศเย็นสบายพี่น้อง เย็นสบายนะ โอ้ มีตัวใหญ่ เราลืมให้อาหารปลาเนาะ จักหน่อยเราสิไปบูชาอาหารปลาเนาะ โอ้ มีแต่โตใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่ๆทั้งนั้น นี่ คนก็คือว่าพาครอบพาครัวพี่น้อง มื้อนี้มื้อวันศีล มื้อพักมื้อผ่อนเนี่ยเนาะ อี ปลา ปลาหลาย นี่พี่น้อง นี่ อันนี้คือหนองคำแสนก็เลิกเติบพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เบิ่ง โอ้ พี่น้อง พู้น โตใหญ่ๆๆกันเลยเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศตัวนี้เป็นสวนปล่อยปูปล่อยปลา แล้วก็ไปหั้นก็แม่นเหมือนจะเป็นเรือช่วง หรือว่าเป็น เป็นบ่อนย่าง หรือว่าย่าง แต่ว่าสงสัยเพิ่นยังบ่ทันแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้เช็กอินเนาะ ยังบ่แล้วพี่น้อง โอ้ ในการเพิ่นกำลัง อ่า เพิ่นกำลังเฮ็ดบุญอยู่พี่น้อง เราก็มาเฮ็ดบุญหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราสิไปหาเงินหาคำอยู่ สหายมาแล้วพี่น้อง หลังจากเฮ็ดบุญเฮ็ดหยัง สหายเริ่มมาแล้ว เป็นจั่งใดมื้อนี้มาเฮ็ดบุญ รู้สึกจั่งใดแหน่ มาเฮ็ดบุญมื้อนี้
รู้สึกดีใจแฮงเนาะ รู้สึกโล่งโล่งอกโล่งใจเนาะ อิ่มอกอิ่มใจเนาะได้มาเฮ็ดบุญเนาะ
มาเบิ่งปลา
อ่า แล้วก็มาขอพรพี่น้อง
แม่น
ขอพรห้าข้อ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม จื่อบ่ได้จักข้อ
บ่พญานาค
<laughs> ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า บ่อนปล่อยปูปล่อยปลาหั้นนะ ให้อาหารปลาก็แม่นเนาะ นี่ เพิ่นก็มาขอพร มีแต่โตใหญ่ๆพี่น้อง เพราะว่ามันค่อยขึ้นมาเทื่อละฟึดเทื่อละฟึดหั้นนะ เทื่อละโตเทื่อละโตเนาะ ขึ้นมาเดียวนี่ย้านแหล้วเนาะ <laughs> อากาศนี่ก็เย็นเย็นเย็น เย็นสบายเนาะจ้ะเนาะ เราย่างไปด้านหน้า ย่างอ้อมเบิ่งบรรยากาศกันไป
วัดศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ไปอันนั้นน่ะ ดื่มน้ำฟรีหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ ให้อาจารย์มาข้างนี้หั้นน่ะ มาดื่มน้ำฟรีหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ นั่นแหละบรรยากาศมันบางคนก็มานำครอบนำครัวพี่น้อง บรรยากาศในมื้อวันศีลน้อยแหน่พี่น้อง แม่น อ่า เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะพี่น้องเด้อ เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานน่ะเนาะ บ่เฮ็ดบุญก็บ่ได้เนาะ ตัวนี้ โอ้ โอ้ ใส่บาทร้อยแปดก็มีเนาะ บาทร้อยแปดเนาะ ค่ะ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 แม่นแล้ว บาทร้อยแปดนั่นบ่ เบิ่งบรรยากาศอันนั้นก็บ่อนดื่มน้ำฟรีกันเนาะอาจารย์เราเนาะไป <chuckles> ไปหนึ่งโอ้ไปดื่มน้ำฟรีแล้วหนึ่ง นี
บรรยากาศเนาะครับ
่ เบิ่งบรรยากาศนำกันบรรยากาศรู้สึกแบบโอ้โล่งอกโล่งใจนะพี่น้องได้เฮ็ดบุญเนาะคือว่าโดนๆปีสองปีที่เราบ่ได้มาเนาะบ่ได้มานี่แม่นจะเป็นปีสองปีแล้วย่างบรรยากาศแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกคนธรรมดาบ่คือมันหลายปานใดเนาะ
คนก็หลาย แม่น
แต่มื้อสิบห้าค่ำนี่เท่านี้โอ้พี่น้อง
คนหลาย
อลังการงานสร้างให้เลยเนาะออกมาไปหั้นน่ะเนาะออกไปข้างหลังมันเย็นเย็นสบายเนาะไปไปหยอกแม่ค้าหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ <chuckles> หยอกบ่นี่ก็นี่นี่มาบูชงบูชาให้
เด้
โดยบ่ดีอะโดยโดยบูชาแล้วโดยโดยโดยบูชาแล้ว <chuckles>
เอาบ่แม่นแต่
เด้อ
ซื้อซอยเด้อเด้อค่ะทายฮู้น่ะ
อืม <chuckles> เบิ่งบรรยากาศพี่น้องโอ้เพิ่นก็เนาะ
มื้อนี้คนอ่าบ่หลายบ่มื้อนี้บ่หรือว่าหลายตอนช่วงเช้าบ่
อือ
ก็บ่หลายปานใดเจ้า
บ่บ่ปานใดเนาะมื้อใดที่หลายที่สุดเป็นวันศีล
บ่หลายปานใด
ศีลใหญ่
ศีลใหญ่ว่ะ
สิสิใหญ่คนหลายบ่
อันนี้ศีลน้อยเนาะ
ก็ธรรมดาเนาะมื้อนี้เนาะ
เป็นหรือว่าเป็นวัน
กราบไหว้จนล้นออกมานอกพี่แหละ
ล้นบ่น้อง
วันเสาร์วันอาทิตย์นี่เด้
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็
หลาย
ก็หลายกว่ามื้อปกติ
หลาย เนาะ
ปกติเนาะ
หลายอยู่เนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้เป็นมื้อพักมื้อผ่อนเนาะ
หลายเนาะ เป็น วัดอ่า
วันเทศกาลก็หลาย
วัด
เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่กราบบูชาอ่าอิหยังเกาะพญานาคเนาะ
เออ ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
พญานาค
ศัศักดิ์สิทธิ์
พญานาคแม่น
ปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เนาะเนาะ
ปู่แม่นเบิ่งบรรยากาศพี่น้องถือว่าเราหายมาเมื่อกี้เนาะบัดนี้เราจะหายแล้วก็หามเพิ่นไปนำเนาะหามหามไผกันพี่น้องเอ้ยไม่มีแต่คนแบบเอ่อยิ้มยิ้มๆหัวเนาะยิ้มหัวๆพี่น้องเจ้าขอบใจ <chuckles> โดย <chuckles> ขอบใจเด้อ
แม่น
ได้แล้วบูชาแล้วโดยเราบูเราบูชาเรียบร้อยแล้วไปหาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องแม่ค้าก็มีแต่ผู้
มีแต่คน
จบๆงามๆเนาะ
อ่าแม่นผู้จบผู้งามแล้วก็
เออจบๆงามๆมีแต่ว่ายิ้มนัวหัวม่วนเนาะ
ยิ้มหวานๆเนาะแม่นเนาะหัวม่วน
แม่น อืมแม่ค้าก็ยิ้มหัวยิ้มตลอดเลยนะแม่ค้าก็อ่า คิว อาร์ ก็มีเด้อนี่ คิว อาร์ มีมีเบิด คิว อาร์ เนาะเออสบายๆเนาะโดยโชคหมานตลอดเด้อเราน่ะ <chuckles>
มาซื้อได้เนาะมาซื้ออ่านี่ไปถวายเนาะ
โดยสบายดี อืม
ทางด้านนี้เนาะ
คักๆๆพี่น้องคักหลายเนาะยิ้มนัวหัวม่วนพี่น้องแล้วก็สิไปเบิ่งโซนแบบเพิ่นอันนั้นหนึ่งเนาะ
บ่บ่บ่ใหญ่เนาะ
แม่นวัดบ่ใหญ่แม่นแต่ก็คักเนาะบ่ใหญ่แต่ก็คักพี่น้องเบิ่งอันผักเบิ่งหาเบิ่งบรรยากาศเนาะโอ้จะมีผักมีมีหยังมาขายได้พี่น้องอยู่ในวัดแต่คือว่าแหละขายก็เนาะเงินก็ช่วยเหลือเกื้อกูลวัดนำพี่น้องแม่นมัง
นี่เต่าเนาะเต่า
บ่เคย เอ่อหนอดเนาะ แม่นมักนอนมักหยังพี่น้องอากาศก็อากาศก็ดีลมเย็นอีหลีพี่น้องโอ้โธ่เริ่มปิงๆแล้วเนาะลมเย็นสบายเนาะเฮ็ดเนาะโอ้บ่ได้เอาเงินน้อยมาเนาะเอาเงินน้อยมาก่อนมีเรามีเงินน้อยหน่อยหนึ่งอยู่ก็เย็นสบายเนาะนี่เนาะเย็นขนาดพี่น้องเด้ลมเย็นโอ้คักหลายเนาะย่างออกเบิ่งพี่น้องหลังจากเฮ็ดบุญนั่นก็ถวายน้ำถวายนั่นก็ย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะลมส่วนหลายมีแต่กกไม้ใหญ่เนาะกกไม้ใหญ่นี่แหละกกไม้ใหญ่ก็ลมดีแหละเนาะเขาเอิ้นว่า
ถึงวัดสิบ่ใหญ่แต่ก็
วัดบ่ใหญ่แต่ว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะ
วัดอีกอันบ่อนหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์พี่น้องแม่นวัดวัดบ่ใหญ่แต่ว่าศักดิ์สิทธิ์เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะคักๆๆพี่น้องเออเบิ่งก่อนเนาะมาแต่ละเทื่อบ่ได้มาย่างแถวนี้จักเทื่อเด้มาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองบ่พี่น้องโอ้โดนๆเนาะโดนแท้โดนว่ามานี่ก็ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศนี่ก็ต้นกกโพธิ์เด้อนั่นกกโพธิ์มาก็ไว้สักการะบูชาเนาะบางคนก็ว่าแม่น
และเราก็สิมาตีฆ้องกันก่อนเนาะพี่น้อง
โอ้ตีของอ่าจุดตื่นเนาะคิดว่าแม่นไอ้โจ้น้อยมาอยู่นี่เนาะมุ้ยพี่น้อง
กลับขึ้นมาเนาะ
อยู่หั้นน่ะเอาตีของอันนี้ก่อนเนาะมุ้ยพี่น้อง
ใน
<laughs> สาธุในเฮ้ยหนึ่งเนาะ
สาธุ
สาธุเทื่อที่สองพี่น้อง
สาธุ
เทื่อที่สองสาธุนี่พี่น้องนี่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ตีของแล้วก็ยัดนอกยัดนำพี่น้องคันเราบ่ยัดนำก็บ่ได้เด้พี่น้องเฮ็ดบุญต้องได้ยัดนำพี่น้องแม่นเฮ็ดบุญต้องยัดนำอันนี้ก็คือว่านั่นเนาะส่วนนี้ก็เป็นยามแล้งยามหนาวพี่น้องกกไม้ก็คือว่าแหละมันก็เริ่มโลนเนาะเริ่มโลนคนอยู่เทิงก็มีเด้อพี่น้องเด้คือว่าบ่มีคนอยู่เทิงก็มีเนาะก็ไหว้สักการะบูชาอยู่เทิงนั่งพู้นเนาะสาธุโอ้ย
สิบ่ขึ้นไปดอกแม่นสนุกนี่
เราเราสิบ่ได้ขึ้นไปดอกถ่ายแต่บรรยากาศเนาะ
ทางนี้เนาะ
ทุกมุมทุกแจแหละพี่น้องที่อยู่ในวัดแห่งนี้พี่น้องถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะเพราะว่าบางคนบางท่านก็บ่มาเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้าปาดของอันหนึ่งเฮาเนาะมองๆหนึ่งครับพี่น้องเอา
รูปบ่ดังแล้ว
ตีของอันหนึ่งก่อนเนาะมองเนาะ
และในตอนนี้เนาะ
เออตีของพี่น้อง
เห็นเกินเนาะ
สามบาทเนาะแห้งคนเมื่อกี้พี่น้องแห้งคนเนาะสาธุพี่น้องสาธุเทื่อที่สอง
สาธุ สา แล้วก็เทื่อที่สาม
เทื่อที่สามพี่น้องปาดเอาไว้ดีๆเนาะพี่น้อง <laughs> เอาไว้ดีเนาะลงไปลงมาเนี่ยอย่าตก
น้อยเนาะ
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยตีของตีหยังโอ้พระนี่ก็มีแต่ปาดพี่น้องพู้นน่ะงามๆกันเนาะแม่นนั่นแหละพี่น้องปองป้ายนี่แหละอันนี้เราย่างไปนึงแล้วเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าย่างไปอีกก็ได้พี่น้องย่างอ้อมเบิ่งเนาะย่างไปอีกก็ได้พี่น้องย่างอ้อมเบิ่งบรรยากาศเนาะตัวนี้คือวัดหนองคำแสนได้ไปได้มาแล้วก็มาแวะพี่น้องกราบไหว้สักการะบูชาพี่น้องเจ้าปู่พี่น้องโอ้ลองเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้กำลังสิปล่อยปลาพี่น้องปล่อยปลาปล่อยเอียนพี่น้องปล่อยเราไปแด่เนาะหายขอหายเด้อเด้อปล่อยหยังปล่อยเอียนบ่
ปล่อยหยังก็สาว
เอียนลงต้มอีกเบิดแล้วเนาะ
เอียนวะ ค่อยบ่ปล่อยวะ
<laughs> ปล่อยไป บ่ ถ่ายพี่น้องส่วนส่วนหลายเพิ่นมาเฮ็ดบุญก็น่าจะปล่อยเอียนเนาะปล่อยปลาปล่อย ปล่อยทุกอย่างพี่น้องแม่นนะสิ่งที่บ่ดีแม่นเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอ้าสร้างเว้าเฉยไปเนาะ นี่พี่น้องนี่เอาขออนุญาตถ่ายหน่อยหนึ่งเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดบุญเนาะ ปล่อยเอียนพี่น้อง ผู้ถ่ายก็ลุ้นขนาดพี่น้องผู้ถ่ายก็ แล้วเนาะสิปล่อยกันเนาะเออร้อนเด้เนาะสิปล่อยจักเทื่อเนาะ นี่พอแล้วครับ นี่ ก็จะประมาณนี้พี่น้องพี่น้องมาเฮ็ดบุญก็จะประมาณนี้โอ้บ่อยากลงเนาะ
ให้เจ้าอยู่รอดปลอดภัยเด้อจะบอก
ยังอยู่ปลอดภัยเนาะอย่าฮึกอย่าฮึกเบ็ดเขาเจ้าเนาะบ่แม่นเนาะ <laughs> อยู่รอดปลอดภัย เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง
ให้เจ้าอยู่รอดปลอดภัยเด้อ
เออ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศโอ้อากาศก็ร้อนหลายแต่ว่ามีลมพัดเนาะเย็นสบายเนาะเย็นสบายชาวนา
และเฮาเฮาก็สิไปเอาเอียนมาปล่อยคือกันเนาะ
<laughs> ไปไปออกไปเอียนนำบ่ปล่อยเราไปแหน่แต่ละมื้อแต่ละวัน เออ นี่พี่น้องนี่แหละ อากาศก็ร้อนเด้อพี่น้องโอ้ร้อนแต่อดเอาเนาะส่ำนี้ก็อดเอา โอเคพี่น้องปองปาย จั่งใดอาจารย์เรามื้อนี้
ไปปล่อยเอียนเนาะพี่น้องเนาะหลังจากอ่าทำบุญเรียบร้อยเนาะต้อง ต้องปล่อยให้เป็นอิสระเนาะ
แม่นพี่น้องปล่อยเอียนพี่น้องเด้อปล่อยเอียนหน่อยหนึ่งกับพี่น้องเมื่อกี้นี้เพิ่นบ่ได้ปล่อยเนาะมาเมื่อกี้นี้เห็นแต่เขาเจ้าปล่อยเด้มาปล่อยเองเนาะ ปากเริ่มแห้งแล้วพี่น้องเริ่มอยากกินน้ำแล้ว <laughs> บ่หลาย เออ เริ่มจะกินน้ำแล้วเนาะ คนก็คือว่าแล้วบางคนก็ มาแล้วพี่น้องนี่เด้หาขอประคมมาปล่อยปูปล่อยปลาส่วนหลายก็ปล่อยอยู่บ่อนนี้เนาะอาจารย์เนาะ นี่เอียนเบิ่งเอียนก่อน
เอียนคู่หนึง
คู่โอ้คู่หนึ่งเนาะ คู่หนึ่ง นี่เบิ่งเพิ่นปล่อยพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศกันช่วงนี้อากาศก็อยาก ร้อนหลายพี่น้องร้อนแต่ก็
ปล่อยนก
เออปล่อยนกพี่น้อง จงบินไปขึ้นฟ้าซะเถอะคุณ <laughs> บ่แม่น นี่เพิ่นก็อยากหัวเนาะหัวหยอกเพิ่นเนาะ <laughs>
อัดให้ข้อยเด้อวิดีโอ
เพิ่นเพิ่นก็จักหัวเนาะ นี่แหละพี่น้องบางคนก็มาปล่อยเอียนปล่อยหยังพี่น้องปล่อยใจไปบ่ได้บ่แม่นนี่วัดเนาะ
ตอนนี้เนาะพี่น้องเฮาสิมาปล่อยเอียนกันก่อนเนาะ
นี่ ปล่อยเอียนพี่น้อง แดดหลายพี่น้องแดดเด้อช่วงนี้ แดดสุดใจพี่น้องแดดน่ะ นี่พี่น้อง อ่าปล่อยเอียนพี่น้อง เอา ไหว้สักการะบูชาไหว้แด่หน่อยหนึ่งเนาะร้อนเนาะ <laughs> เอา ปล่อยเอียนให้เจ้ากรรมนายเวรนี่เนาะเจ้าถิ่นเจ้าทานพี่น้องเอ้ยเออส่วนหลายก็เจ้ากรรมนายเวรนี่พี่น้องพุ่นเนาะเปาะออกแล้วพี่น้องหั่นน่ะเปาะออกแล้วได้บัดนี้น่ะนี่ไวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแดดเนาะ <laughs> มันแดดพี่น้องแดดแดดแดดไปนิดนึงเนาะนี่สาธุพี่น้องสาธุเด้อปล่อยปล่อยไปพี่น้องต่างคนต่างไปเนาะอยู่คนละที่คนละทางนี่ก็แม่นเนาะ
ทางอยู่รอดปลอดภัย
อืมการเงินการงานก็หาเรียนหาไหลเด้อพี่น้องนี่เด้สำคัญนะตัวนี้ก็สำคัญนะการเงินการงานเนี่ยสำคัญที่สุดพี่น้อง
ดีค้าขายก็กินให้เว้นแล้วก็ดีก็ดีขึ้นไปอีก
อืมสาธุพี่น้องไปเอ้กบก็มีครับกบก็มีพี่น้องเต้นดงๆ
สู้ให้เจ้าอยู่ดีมีแรงให้เจ้าปลอดภัยเด้อจากภัยอันตรายทั้งสิ้น
เรียบร้อยพี่น้องอืม
สาธุตอนนี้เราก็ปล่อยเอียนไปเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
แม่น
ให้เอียนปลอดภัยเนาะพ้นภัยอันตรายทั้งปวงเนาะพี่น้องแล้วก็ให้เราอยู่ดีมีแรงเนาะเอออยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเนาะ
แม่นล่ะส่วนหลายซั้นเดเพิ่นก็มาปล่อยคือกันเด้ <laughs>
ปล่อยเอียนปล่อยนก
ปล่อยเอียนปล่อยนกเนาะพ่อเนาะ
สิปล่อยเต่า
โอ้เต่าอันนี้นะ
เออ
อ๋อปล่อยเต่าเนาะ
พวกนั้นสิปล่อยเอียน
เออปล่อยเอียนปล่อยเต่าส่วนหลายมาปล่อยนี่เนาะสบายแล้วมันจะมีหนองโอ้นกหยังพี่น้องตัวใหญ่โอ้หลายเนาะ
มา
พี่น้องปองปายมื้อนี้ก็มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันสมมาพระควรเนาะจ้าเนาะแล้วก็มีหมักเบ้งแด่บูชาน้ำแด่พี่น้องแล้วก็ครูบาผูกคอต่อแขนให้แด่นี่โซ่บ่เฮา
แม่น ได้แล้วพี่น้อง
เนาะโซ่ใส่แขนเนาะ
ได้บุญแล้วพี่น้องเออ
เห็นเรียบร้อยพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ได้บุญพี่น้องเพราะว่าสิมาจากบุญก็ใกล้เด้พี่น้องบ่อนเฮาพักมาเหี่ยโพอยากว่าเป็นชั่วโมงเด้พี่น้องขี่รถมาไกลเด้
ได้บุญแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไกลเนาะพี่น้องเนาะมาไกลเนาะเอ่อเพื่อเราสิมา
เออ สิมาให้
ถวาย
ไกลเติบพี่น้อง
กราบบูชาเนาะ
ไกลเติบพี่น้องเด้อนั่นแหละบ่ต้องว่าหลายอย่าห่างเนาะพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเด้อมื้อนี้นะคือว่าแหละให้ที่ไกลไปไกลมาเนาะจ้ะเนาะ
แม่น ก็ แม่น
วัดหนองคำแสนต้อนรับทุกท่านพี่น้องเรื่องความเชื่อพญานาคศักดิ์สิทธิ์พี่น้องแม่น
ศักดิ์สิทธิ์อีหลีพี่น้องเนาะวัดแห่งนี้เนาะที่นี่ที่เดียวนี่แหละพี่น้อง
ต้องวัดแห่งนี้เด้อ แม่น ที่นี่ที่เดียวพี่น้องวัดศักดิ์สิทธิ์ที่สุดพี่น้อง
ศักดิ์สิทธิ์เนาะศักดิ์สิทธิ์อ่า
แม่น
บ่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ
บ่เชื่ออย่าลบหลู่พี่น้องคันว่าเพิ่นเชื่อก็บางคนก็มาขอแบบ
เรื่องความเชื่อเนาะ
ขอหยังก็อาจารย์ขอ
อ่า
ขอแม่นว่า
บางคนขอนี่ก็ได้เนาะได้ในสิ่งที่ขอเนาะ
เออขอหยังก็ได้พี่น้องขอหยังก็ได้พี่น้องเด้อขอแบบว่าการเงินการงานแม่น
จิตใจสะอาดเนาะจิตใจสงบจิตใจบริสุทธิ์เนาะแล้วก็ผู้ลางคนเพิ่นขอนี่เพิ่นสิได้ได้ในสิ่งที่เพิ่นขอเนาะ
แม่น แม่น แม่น
แม่น
จะเป็นแบบการเงินการงานเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
ทุกอย่างเลยทุกอย่างที่เพิ่นขอน่ะได้พี่น้องบางคนก็แบบว่าส่วนหลายเป็นเจ้าของแบรนด์จั่งซี้เออมามาขอให้ได้ขายดีๆปังๆรวยๆมีแต่คนดังเลยพี่น้องมาน่ะส่วนหลายก็เห็นเห็นแต่คนดังมาเดะมาขอพี่น้องส่วนหลายจะเป็น มื้อวัน วันศีลน้อยศีลใหญ่นี่คนหลายแล้วก็เป็นมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ
แม่นคนหลายพี่น้อง
คนหลายว่าเฮาหาพี่น้องนี่
และมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิลาความร่มไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ ลาคำลมนะพี่น้องเด้อลาคำลมก่อนพี่น้อง
ก็ ลาความร่มพี่น้องแล้วเนาะ
แม่นแล้วก็
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
แม่น
ช่อง Kid ปากลายเด้อพี่น้องเนาะ
กดไลค์กดแชร์พี่น้อง
มันสิผ่านกฎแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ไก่สิพันกดแล้วพี่น้องเอ
แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคิดปากลายเฮาเนี่ย
อ กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อกดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปพี่น้อง ลงคลิปต่อไปมันสิไปแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของเจ้าเนาะพี่น้อง
แม่นแม่นพี่น้องแม่นแม่นนั่นแหละแจ้งเตือนนะพี่น้องเด้อบ๊ายบายพี่น้องไปก่อน
แม่น ฝากกดไลค์กดไลค์พี่น้องกดไลค์
บ๊ายบาย <laughs> กดไลค์ <laughs> บ๊ายบายไปก่อนเนาะจ๊ะเนาะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวลงไปคลิปต่อไปว่าสิไปหมองใดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นพี่น้อง
เดี๋ยวสิอัปเดตให้ต่อเนาะพี่น้องเนาะว่าสิไปหมองใดไหมเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็ลาความร่มก่อนเนาะตอนนี้เนาะ
แม่นไปพี่น้องไปก่อนเด้อ
<laughs> ไปพี่น้อง